ที่นี่ ความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นทุกวัน คุณอาจมองว่าใช้เวลา แต่เธอว่าคือใส่ใจ ทุกรายละเอียดเป็นเรื่องใหญ่
ลงตัวกับบ้านเดี่ยวสมบูรณ์แบบ
I am the city.
อาจมีหลายคนที่ได้ยินเสียงของคุณ แต่จะมีกี่คนที่ไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่พร้อมรับฟังเสียงแห่งความฝันของคุณ ที่ Prudential เรารับฟังและเข้าใจคุณเสมอ พร้อมวางแผนอนาคตให้ทุกความฝันของคุณเป็นจริง
แอนเป็นนักแสดงค่ะ แอนเป็นผู้จัด และแอนก็เป็นคนขี้ลืมมากๆค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นผู้จัดก็คืออ่านนิยายเยอะมาก แล้วก็จดชื่อไว้ การจดไอเดียนี้ไว้เนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย ก็คือทำให้ได้เริ่มทำละครค่ะ พอเราเป็นผู้จัดแล้วมันต้องทำเองทุกอย่าง สามสิบ วันงานไม่ซ้ำไงโน้ตห้าคือตอบโจทย์ทุกสิ่ง สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ เที่ยวอยู่ก็ทำงานได้ เช็คงบ ตรวจบท ตรวจ location ใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆ ก็นั่งทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากจะไปเที่ยวไหนก็ ปาดเก็บไปได้เลยค่ะ อ๋อเลือกพระเอกในนี้ก็ได้นะ ไอเดียดีๆ มันก็มาจากสิ่งที่เราจดเนี่ยค่ะ เมื่อคิดได้มันก็ต้องทำได้ โน้ตห้าช่วยให้แอนทำได้จริงๆค่ะ เวอร์เนาะ <laughs> แต่มันก็จริงนะ